สวัสดีวันนี้พบกันสุขใจมันฉันได้พบเธอโอลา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 โอลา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 ฉันเธอเจอกันใหม่เป็นอย่างไร สบายดีฉันเธอเจอกันอีกทีสบายดีฉันขอขอบคุณความรักอยู่สูง รักอยู่ต่ำ ความรักอยู่รอบๆความรักอยู่ข้างใน สวัสดี
แค่สองก้อย
ฉันรักเธอสวัสดี ฉันรักเธอ เรามาเพิ่มพลังบวกกันนะคะคุณครูแอน รักเด็กๆคุณครูมีนารักไหมคะ คุณครูมีนารัก
ครูมีนารักเด็กๆค่ะ
แล้วคุณครูแก้วล่ะคะ รักไหมคะ
แก้วก็รักเด็กๆค่ะ
แล้วเด็กๆล่ะคะรักคุณครูทั้งสามท่านหรือเปล่าเอ่ยรักไหมคะ
นะครับ
ถ้ารักแล้วนะคะ คุณครูแอนคุณครูมีนาคุณครูแก้วจะตั้งใจสอนเด็กๆแล้วเด็กๆก็ต้องทำไมคะ
ฟังค่ะ
ตั้งใจเรียนตั้งใจฟังสิ่งที่คุณครูสอนใช่ไหมคะไหนใครโอเคทำมือโอเคหน่อยค่ะ โอเคนะโอเคเดี๋ยวเราจะตั้งใจเรียนกันนะคะ
โอเค
อ่ะแต่ก่อนอื่นเลยเด็กๆยืนขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรามารำวงวันลอยกระทงกันหนึ่งรอบอ่ะไหนใครจะรำสวยบ้างยืนขึ้นนะ ใครจะรำสวยสวย
ค่ะครูเรียนหนูสุด
รอแป๊บนึงนะ เด็กๆอย่าลืมปิดเสียงไมค์ตัวเองนะคะเดี๋ยวไม่งั้นเสียงมันจะตีกันนะลูกนะปิดไมค์นะคะเห็นไหมคะ
เห็น
คนไหนจะรำสวยบ้าง บีบยังไงเอ่ย นี่ใช่ไหม ร้องด้วยนะ กัปตันทำด้วยไหนกัปตันลองทำสิ กัปตันเก่งมากเลย โอ้มีตังก็สวยน้องจิตก็รำสวย น้องครีมก็รำสวย รำสวยทุกคนเลยโอมก็สวยลูกผู้ชายก็รำได้นะคะ แอนรับเพื่อนก่อนนะเพื่อนเข้ามาเรียน มาแล้ว อ้าวเด็กผู้ชายก็รำได้นะลูกเพราะเราเป็นเด็กไทย นะคะรำไทยเป็นวัฒนธรรมไทย มาจิวรำแล้ว จิวมาฟันเปล่า จิวเก่งมากเลยลูกมาจิวแบบนี้ จิวทำเร็ว อีกหนึ่งรอบนะคะ นี่ จิวเห็นกับตันไหมกับเก่งนะวันนี้ แน่ ออนไลน์ก็รำสวยนะคะ ห้องนี้รำสวยทุกคนเลย ปรบมือให้ตัวเองเลยค่ะ เยี่ยมมาก คราวนี้นะคะเราได้ รำวงวันลอยกระทงแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วสัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องอะไรนะคะ
เวลาที่หนูเข้ามา เป็นงานลำวงนานแน่
จำได้หรือเปล่าคุณครูมีนาบอกไปแล้ว เมื่อวานนี้ สัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องอะไรคะ วันอะไรนะลูก
วันลอยกระทง
วันลอยกระทง
วันลอย
นะคะ คราวนี้นะเราจะมาเรียนเนื้อหาเกี่ยวกับวันลอยกระทงอีก เมื่อวานนี้เราได้ดู วิดีโอเกี่ยวกับประวัติของวันลอยกระทงแล้วใช่ไหมคะ แล้วดูซิว่าวันลอยกระทงเมื่อวานนี้คุณครูมีนาถามเด็กว่าใครเป็นคนประดิษฐ์กระทงคนแรกยังจำได้ไหมคะ
ใช่ ไม่ จำไม่ได้
นาง
แต่ต้องตั้ง
มากเลยค่ะนางนพมาศประดิษฐ์กระทงใช่ไหมคะ
เอ๊ะ ไม่อยากกิน
คนแรกจากนั้นก็เลยมีการประดิษฐ์กระทงในวันลอยกระทง จนถึงทุกวันนี้ใช่ไหมลูกคราวนี้นะ วันนี้ครู
ใช่ค่ะ
มีอะไร มาให้เด็กอีกแล้วเด็กๆอยากรู้ไหมคะ ถ้าอยาก
อยากรู้ค่ะ
รู้นะนั่งตัวตรงเดี๋ยวคุณครูแอนจะให้คุณครูมีนามาสอนเด็กๆมาเล่าให้เด็กฟังด้วยนะคะ แต่ข้อตกลงของเราก็คือเด็กๆอย่าลืมอะไร อย่าลืมปิดอะไรคะ
ปิดไมค์ ค่ะ
นะเด็กๆอย่าลืมปิดไมค์ของตัวเองนะลูกนะเพราะว่าเดี๋ยวเสียงมันจะไม่ค่อยได้ยินใช่ไหมคะเพราะเราจะอัดวิดีโอไว้ให้เพื่อนคนที่เขาไม่ได้เข้ามาร่วมทำกิจกรรมกับเราใช่ไหมคะ น่ารักมากเลยลูกคราวนี้เชิญครูมีนาได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะครูแอน เด็กๆ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อวานจำได้ไหมเอ่ย คุณครูมีนาสอนเด็กๆในเรื่องอะไรคะเมื่อวานลูก
เรื่องลอยกระทง
ค่ะ
เรื่องลอยกระทง ค่ะ
ประวัติใช่ไหมคะ
ครับ
ประวัติความเป็นมาของวันลอยกระทงเด็กๆจำได้ไหมเอ่ย เมื่อกี้คุณครูแอนบอกแล้วว่าใครเป็นคนประดิษฐ์กระทงเป็นคนแรกคะ
นางนพมาศค่ะ นางนภาค่ะ
เก่งมากค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ใช่แล้วนะคะ เด็กๆ แล้วเด็กๆรู้ไหมเอ่ยวันลอยกระทงตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือนอะไรคะเด็กๆ
กุ้งผาค่ะ
วันขึ้น15ค่ำเดือน12นะคะ เก่งมากค่ะ ค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เราจะมาดูด้วยกันว่าวันนี้มีกิจกรรมอะไรในวันลอยกระทงบ้าง แล้วเด็กๆเคยไป เที่ยวงานวันลอยกระทงแล้วได้เจอกิจกรรมอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้เราจะมาแชร์ความรู้ด้วยกันนะคะ เด็กๆให้ความรู้กับครูมีนา ครูมีนาให้ความรู้กับเด็กๆ โอเคไหมคะเด็กๆ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
วันนี้หนูได้
อย่างนั้นเราไปดูวิดีโอด้วยกันเลยนะคะ
ลอย ค่ะ
ค่ะ
หนูจีนกับหนูจา ตอน วันลอยกระทง
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
เสียงเพลงดังมาจากงานวัดใกล้ๆ วันนี้ หนูจีนกับหนูจาตื่นเต้นกันมาก เพราะจะได้ไปช่วยแม่ขายกระทงที่วัด และจะได้ออกจากบ้านไปลอยกระทงในคืนนี้ด้วย หนูเข็นให้เองจ้ะแม่ หนูจีนรีบอาสาแม่เข็นรถที่วางเต็มไปด้วยกระทงไปที่วัด หนูเข็นไม่ไหวหรอกลูก แม่พูดและยิ้มให้หนูจีนอย่างเอ็นดู มาช่วยพี่ถือกระติกน้ำดีกว่า หนูจาพูดบอกน้องสาวให้มาช่วยถือของ สามคนแม่ลูกพากันเข็นรถเดินไปที่วัด ข้างในวัดผู้คนยังไม่ค่อยคึกคัก จะมีก็แต่พ่อค้าแม่ค้าที่เริ่มทยอยกันมาตั้งแผงตั้งร้านขายของ ปีนี้รัฐบาลและหน่วยงานต่างๆรณรงค์ให้กระทงทำจากวัสดุธรรมชาติ เพื่อไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม แม่ของหนูจีนกับหนูจาใช้วัสดุจากต้นกล้วย ฝีมือในการประดิษฐ์กระทงของแม่ไม่แพ้พ่อค้าแม่ค้ากระทงคนอื่นๆ ทำให้แม่ขายกระทงได้หมดทุกปี แม่จ๋า หนูสองคนขอไปเดินเล่นแถวแถววัดนี้ได้ไหมจ๊ะ หนูจาพูดขอแม่หลังจากที่ช่วยแม่ตั้งร้านขายของเสร็จแล้ว ดูน้องอย่าไปไกลนะ เพราะต้องกลับมาช่วยแม่ขายของอีก หนูจาพาหนูจีนเดินดูร้านรวนต่างๆ ภายในวัด แต่ก็ต้องมาสะดุดตากับเด็กผู้ชายตัวเล็กๆ อายุรุ่นราวคราวเดียวกับหนูจีนคนหนึ่ง นั่งซุ้มประตูทางเข้าวัด เด็กผู้ชายคนนั้นสวมเสื้อผ้าขาดไม่สะอาดตา ข้างหน้ามีกระป๋องเก่าๆวางอยู่ เด็กคนนั้นนั่งก้มหน้าก้มตา ราวกับว่าตัวเองนั้นต้อยต่ำและไม่มีค่าพอที่จะมองสิ่งใด พี่จาพี่จาทำไมเขามานั่งอยู่ตรงนี้อ่ะ หนูจีนพูดพร้อมชี้ไปที่เด็กชายคนนั้น ไม่รู้สิ น่าจะมานั่งรอพ่อกับแม่เขามั้ง หนูจาตอบน้องสาวและพากันเดินกลับไปช่วยแม่ขายของ เมื่อพระอาทิตย์เริ่มตกดิน ผู้คนก็เริ่มหลั่งไหลกันเข้ามาในวัด บ้างก็มากันเป็นครอบครัวใหญ่ บ้างควงคู่กันมาเป็นคู่รัก สีหน้าสีตาของทุกคนต่างมีความสุขเบิกบานใจ ประเพณีลอยกระทงถูกจัดขึ้นในทุกปี ซึ่งจะตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 เป็นประเพณีที่สืบทอดมาแต่โบราณ โดยมีวัตถุประสงค์ที่หลากหลาย เช่นลอยเคราะห์บูชาพระพุทธเจ้า แต่ปัจจุบันนิยมทำเพื่อขอขมาและระลึกถึงคุณของพระแม่คงคาที่ได้อำนวยประโยชน์ต่างๆแก่มนุษย์ ประเพณีลอยกระทงมีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยประมาณ 700 ปีมาแล้ว ประเพณีลอยกระทงไม่ได้มีแต่ในประเทศไทยเท่านั้น ในประเทศจีน อินเดีย เขมร ลาว และพม่า ก็มีการลอยกระทงคล้ายๆกันกับบ้านเรา จะต่างกันบ้างก็คงจะเป็นเรื่องของรายละเอียดพิธีกรรม และความเชื่อในแต่ละท้องถิ่น แม่จ๋า หนูขอเก็บกระทงอันเล็กสองอันนี้ไว้ลอยกับน้องนะจ๊ะ หนูจาพูดพร้อมกับหยิบกระทงใบที่เล็กที่สุดในรถเข็นสองกระทงออกมาเก็บไว้ที่นั่งด้านหลัง เสียงประทัด เสียงพลุสลับกันดัง บางคนที่มีสตางค์หน่อยก็จะซื้อไฟเย็นมาจุด หรือซื้อกระเทียมมาปาเล่น สำหรับหลายคนคืนนี้เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว น้ำในลำคลองทั้งสายสว่างสดใสจากแสงเทียนเล่มเล็กๆในกระทง เด็กคนไหนว่ายน้ำเก่งก็จะดำผุดดำว่ายไปเก็บเศษเหรียญในกระทง ที่คนลอยกระทงได้ใส่ไว้เพื่อเป็นการทำบุญ แม่จ๋า ขายกระทงหมดแล้วหนูขอเอากระทงไปลอยนะจ๊ะ แม่พยักหน้าอนุญาตหนูจีนและหนูจา พร้อมกำชับว่าเมื่อลอยเสร็จแล้วให้รีบกลับมา หนูจีนและหนูจาถือกระทงคนละกระทงเดินไปยังคลอง แต่ก็ต้องสะดุดตาอีกครั้งกับเด็กชายคนนั้น ครั้งนี้เขาไม่มีกระป๋องวางไว้ข้างหน้า แต่เขายืนร้องไห้อยู่ตรงท่าน้ำ ร้องไห้ทำไมเหรอ หนูจีนถามตามประสาเด็ก เด็กผู้ชายไม่ตอบอะไร ได้แต่ยืนร้องไห้ อยากลอยกระทงไหม หนูจาถามต่อ คำถามของหนูจาทำให้เด็กผู้ชายเริ่มหยุดร้อง และหันมามองเด็กสาวทั้งสองที่ยืนส่งยิ้มให้อย่างเป็นมิตร อยากลอยกระทงแต่พ่อกับแม่ไม่ให้เงินมาซื้อ เด็กผู้ชายตอบพร้อมกับเอามือขึ้นมาเช็ดน้ำตา เอาของพี่ให้เขาไปสิ หนูจีนพูดบอกพี่สาวพร้อมกับถือกระทงของตัวเองไว้แน่น เอาของหนูจีนไปให้เขาดีกว่า แล้วเดี๋ยวเรามาลอยด้วยกันกับของพี่ หนูจาพูดพร้อมกับยิ้มให้น้องสาวอย่างรู้ทัน หนูจีนยื่นกระทงของตัวเองให้เด็กชาย เอาไปลอยก่อน ไม่คิดตังค์ หนูจาพูดพร้อมกับยิ้มให้อย่างเสียดายกระทง เด็กชายรับกระทงจากหนูจีนและหนูจาพร้อมกล่าวคำว่าขอบคุณ เราให้มีคนทำตกไว้ เราเก็บมันมาได้ เด็กชายยื่นไฟเย็นหนึ่งก้านให้กับหนูจีนและหนูจาเป็นการตอบแทน ทั้งสามคนลอยกระทงพร้อมๆกัน หนูจีนกับหนูจาใช้กระทงใบเดียวกัน กระทงของสองพี่น้องส่องแสงสดใสเสมือนหัวใจที่มีเมตตาของเด็กน้อยทั้งสอง คืนนี้หนูจีนและหนูจาเข็นรถเดินกลับบ้านพร้อมแม่อย่างมีความสุข สุขใจที่ได้แบ่งปัน
ค่ะเด็กๆ เมื่อกี้เด็กๆก็ได้ดูวิดีโอไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับวันลอยกระทงนะคะ เด็กๆ เมื่อกี้คุณมีนาอยากจะถามเด็กๆว่าในวิดีโอมีกิจกรรมอะไรบ้างคะ เด็กๆสามารถดูออกไหมเอ่ย สามารถดูออกไหมคะ มีกิจกรรมอะไรบ้าง
ลอยกระทง
ค่ะ มีกิจกรรมการลอยกระทงนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกไหมคะ เด็กๆใครเคยไปงานลอยกระทงบ้างคะ
จุดเทียน หนูครับ หนูค่ะ
ดู ค่ะ เด็กๆ ใครเคยไปงานลอยกระทงแล้วจะรู้ว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างน้องคีมีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ครับ พ่อแม่ครับ ลอยกระทง
ค่ะ กิจกรรมลอยกระทงแล้วมีอะไรอีกคะเด็กๆ มีกิจกรรม
เพียง
ปล่อยโคมลอย ปล่อยโคมลอยใครเคยปล่อยบ้างคะเด็กๆ
หนูค่ะ
ค่ะ นี่ค่ะก็คือภาพวันกิจกรรมวันลอยกระทงนะคะ ก็จะมีการปล่อยโคมลอยนะคะ เด็กๆ เด็กๆรู้ไหมเอ่ยก่อนที่เราจะมีการลอยกระทงนั้น ก่อนหน้านั้นเนี่ยเป็นการปล่อยโคมลอยนะคะ เด็กๆ เมื่อก่อนไม่มีการลอยกระทงนะ แต่เมื่อนางนพมาศนะคะ ได้จัดประดิษฐ์กระทงขึ้นมานะคะ ก็เลยมีการ ลอยกระทงด้วยนะคะ เด็กๆ พร้อมๆกับการปล่อยโคมลอยนะคะ เด็กๆ และกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งที่เราเห็นกัน ทุกงานเลยจะมีก็คือการประกวดนางนพมาศนะคะ เด็ก
ประกวดนาง
ๆค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็มีกิจกรรมอย่างอื่นอีกนะคะ บาง คนเฒ่าคนแก่นะคะ บางคนก็อาจจะไปไหว้พระก็มีนะคะ อาจจะมีการสอยดาวก็มี เสี่ยงโชคสอยดาวนะคะ เด็กๆ และ อาจจะมีการปาลูกโป่งนะคะ แต่เป็นกิจกรรมที่อยู่ในงานใช่ไหมคะ เด็กๆ แต่กิจกรรมหลักในวันลอยกระทงก็คือ 1 การลอยกระทง 2 การปล่อยโคมลอย 3 การประกวดนางนพมาศนะคะ เด็กๆ ค่ะ วันนี้ครูมีนาก็จะให้ความรู้ในกิจกรรมวันลอยกระทงกับเด็กๆนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ และเวลาต่อไปนะคะ เราจะมาทำกิจกรรมกับคุณครูแก้วด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้ครูแก้วนะคะ จะพาเด็กๆวาดรูปกระทงแต่ก่อนอื่นครูแก้วขอถามเด็กๆก่อนว่า เด็กๆรู้จักรูปเลขาคณิตไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่รู้จักใช่ไหม
ไม่ครับ
ใครรู้จักบ้างรูปเลขาคณิตเป็นยังไง
จัก
รูปเลขาคณิตนะคะ ที่เด็กๆพอจะรู้จักนะคะ มีอยู่3อย่างนั่นก็คือรูปวง
กลม
กลมแล้วก็สาม อะไร
เหลี่ยม สามเหลี่ยม
แล้วก็สี่
สี่เหลี่ยม
เก่งมากค่ะเดี๋ยวนี้ครูแก้วก็จะมาสอนการวาดกระทงแบบง่ายๆโดยการใช้เทคนิคของเลขาคณิต และก็เส้นต่างๆนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วค่ะก็จะวาดใส่กระดานสีดำข้างหลังนะคะ ดูซิจะเห็นหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
ตัวแล้ว
อันดับแรกนะคะ กระทงก็จะต้องมี ฐานรองฐานที่เราทำปัจจุบันนี้ก็จะใช้เป็นต้นกล้วยเด็กๆรู้จักต้นกล้วยไหม รู้จัก
รู้จักครับ
ต้นกล้วยมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมหรือว่าวงกลม
สี่เหลี่ยม วงกลมครับ
ดูนี่ครูมีนาชูอะไรให้ดูน่ะต้นกล้วยมีลักษณะเป็นวงกลมหรือสี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมวงกลมครับ
คล้ายๆวงกลมเห็นไหมคะ อันดับแรกก็จะมีฐานเป็นวงกลม แบบนี้ นะ แต่เราจะวาดออกเป็นวงรีหน่อยนะคะอันดับแรกนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้
อะไรวะ
นี่เห็นไหม
ครับ
อันดับแรกสิ่งที่เราจะต้องมีก็คือ ต้นกล้วยนะคะ มาเป็นท่อนๆแบบนี้ อย่างที่สองก็คือใบตอง ใบตองสีอะไร
สีเขียว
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 ใบตองนะคะเขาก็จะเอานำมาทำเป็นกีบกระทงเดี๋ยวก็จะวาดกีบกระทงให้ดูนะแล้วเด็กๆดูว่ากีบกระทงเนี่ยมันคล้ายกับรูปเลขาคณิตรูปไหน ดูนะ อ่ะ มันคล้ายกับรูปอะไรคะ รูปสามอะไร
สามเหลี่ยมค่ะ
สามเหลี่ยมมันคล้ายกับรูปสามเหลี่ยมเลยอันนี้ก็จะเป็น กีบของกระทงนะคะ เดี๋ยวครูแก้วคราวนี้ว่าครูแก้วจะวาดประกอบกัน ให้เป็นกระทงเลยนะเด็กๆดูนะ ดูนะคะ นี่คือ ต้นกล้วยจากนั้นก็จะมีใบตองที่เราทำเป็นกลีบๆแบบนี้
ฉีกแล้วก็ฉีก
ชี้ อ่ะ จากนั้น ต้องมีอะไรใส่ข้างในไหมนะเพื่อตกแต่งข้างใน เขาใส่อะไรคะที่สวยๆดอกอะไร
เทียนค่ะ
ดอกไม้ใช่ไหม แล้วก็จะมีดอกไม้อยู่ข้างใน
ดอกไม้
แล้วการที่จะเป็นกระทงได้ต้องมีอะไรคะ เอาไว้
เที
เทียน
ยน
มีกี่เล่มเทียนกี่เล่มลูก
ธูปเทียน
ธูปเทียนเทียนมีกี่เล่ม
หนึ่งเล่ม
หนึ่งเล่มเทียนหนึ่งเล่ม
เป็นหนึ่งเล่ม
เทียนหนึ่งเล่ม
เออ
เทียนหนึ่งเล่มใช่ไหม
เทียนหนึ่งเล่ม
เทียนหนึ่งเล่ม
โอ้โหทำไมบอกกระทันหันให้อ่ะ แล้ว ถ้ากระทัน
เสร็จแล้วมีอะไรอีกสามดอก
ธูปครับ
ธูป
ธูป
ธูปนี่เป็นเส้นตรงหรือเส้นโค้งนะ
เป็นตรง
วิ
เส้นตรงหรือเส้นโค้งคะ
ง่าย
ตรง
เรียกไปแล้ว
แบบนี้ใช่ไหม
ทางที่วัด่
ใช
ช่วยกันนับอันนี้หนึ่งขาดอีกกี่อัน
ดูน้องให้น้องเขียน
หนึ่ง
สอง
สอง
อ้าว
สาม
ครบยังคะ
ครบแล้วค่ะ
แล้ว
ไม่ไป
แล้วลอยกระทงนี่เวลาเด็กๆทำ
ครับ ขออนุญาตไปปัสสาวะได้ไหมครับ
กี่โมง
ได้ครับ อ่ะ
ว่าไม่น่าจะได้ไป
เด็กๆถ้าทำกระทงเสร็จแล้วเด็กๆจะไปลอยที่ไหนคะ
ว่าไปไหนง่าย
น้ำค่ะ
ห้องน้ำใช่ไหมเดี๋ยวนี้ต้องลอยที่ห้องน้ำตัวเองแล้วใช่ไหมคะเพราะว่าตอนนี้มันเป็นยังไงสถานการณ์มันเป็นยังไงคะมันมีโรคอะไรระบาดอยู่
โควิด
โควิดถ้าเราออกไปข้างนอกมันจะอันตรายเนาะ เพราะฉะนั้นเราลอยในห้องน้ำก็ได้เนาะลอยใส่ขันก็ได้เนาะ ปีนี้กระทงคงต้องงดลอยนอกบ้านก่อนนะคะเพื่อความปลอดภัยของเราทุกๆคนนะคะเด็กๆเด็กๆพอจะวาดได้ไหมคะ ไหวไหม
ได้
พอจะวาดได้ไหมนะ
เด็กๆวาดได้ไหมคะ
ถ้าเกิด
ไหนเด็กๆลองวาดดูซิเด็กๆนำใบงานที่เป็นของกระทงอะลูกพลิกด้านหลังกลับด้านหลัง
ไม่ยาก
วาดใส่ด้านหลังอะลูกใส่วาดใส่ด้านหลังวาดเลย ลองเอาดินสอวาดเลยค่ะ ลองวาดดูสิคะวาดตามที่ครูแก้วบอกอะลูกลองวาดสิ วาดยังไงเอ่ย
เดี๋ยวเราวาดไปพร้อมกันก็ได้ลูก
วาดไปพร้อมกับครูแก้วนะคะ ลองวาดดูสิ ไหนกระทงของเด็กๆจะเป็นอย่างไรไหนครูแอนก็จะวาดของครูแอนเหมือนกันนะเดี๋ยวเราวาดไปพร้อมๆกันนะคะ
เด็กๆเตรียมอุปกรณ์นะคะ
ครูแอน
จ้า
ค่ะ
ครูแอนก็จะวาดเหมือนกัน
จำไม่ได้อีกแล้ว
และเดี๋ยวเราวาดกันใหม่ไม่เป็นไร เด็กๆเตรียมอุปกรณ์พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วใช่ไหมคะ
พร้อมแล้วครับ
อันดับแรกนะคะเราวาดเส้นโค้ง ลงไปที่ข้างล่างก่อนนะลูก
เดี๋ยวลองเผื่อแบบเอาเบอร์แม่เกดมาพูด ขอให้ได้ปะวะ วัดคุยอ่ะ
วาดวงรีก่อนหนึ่งวง
ไป ค่ะ
วาดวงรี
เสร็จแล้วค่ะ
อยากไป
ได้แล้วค่ะ
เสร็จแล้วเราต่อขาลงมาข้างล่างสองขาแบบ
ไปเข้าน้ำเร็วๆว่า
เอาขามาต่อขา
นี้ เดี๋ยวเรามาต่อขาข้างล่างแบบนี้
สองอันเหรอคะครูแก้ว
สองอันค่ะแบบนี้ค่ะ
อ้าวหนึ่งอันอ่ะสองอัน
หนึ่งอันสองอัน จากนั้นพอ กระทงใหญ่
นี้
เอ๊ะอย่ามากลัวได้ไหมค่ะเรียนอยู่
แบบ
ว่าเอง
ได้หรือยังคะ
ได้แล้วค่ะหนู
คนอื่นได้หรือยัง
ไปอย่างนี้ปัก
ยังเลย
เอาลองวาดสิอันดับแรกวาดเส้นโค้งก่อน วาดเส้นโค้งก่อนหนึ่งเส้น จากนั้นวาดขาลงมาสองข้าง
เออ
ยังค่ะมีหางเสียงด้วยสิคะลูกขา
วาดขามาสองข้างแล้วก็วาดเส้นโค้งอีกหนึ่งเส้นข้างล่างนะคะ เดี๋ยวเราไปพร้อมๆกันเนาะ
คุณครูไหม
เพื่อนก่อน
เห็นไหม
เหมือน ภูเขา
เหมือนหรือเปล่า
เส้น
วาดวงรี วาดขาสองข้าง แล้วก็วาดเส้นโค้งอีกหนึ่งเส้น